อะไรทำไมอยู่ข้างนอกล่ะ เอ๊ะ
พอเลดี้อะไรน้องฟิล์มพอเลดี้
ทำไมพี่บ้านอยู่ข้างนอกล่ะ
พี่ฟิล์มหนาวไงพี่ฟิล์มหนาว
เอ้ยพี่บ้านอยู่ข้างนอกล่ะ
เออเออ เออเออช่างเถอะช่างเถอะไป
เออไปไป
ได้อะไรเนี่ย
เออวีเคนดิ
วิกินดิ เดอร์บี้โอเคไม่ใช่
เราต้องลงปราสาทกันที่ที่ผมลงและไม่เคยออกได้
ทำไมวะ
เพราะหาทางออกไม่เจอ
เบลอ ฮัลโหลไอ้คุณ
ผมปรับแล้วผมดูภาพมันสวยขึ้น
มาร์ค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 
ไอ้คุณมาร์ค
ไอ้เบอร์สองโหดว่ะเบอร์สองโหดว่ะเบอร์สองโหดว่ะ
รถนั่นใช่ไหม เออ ไม่ว่าง
มาร์คไหนวะเนี่ย โอ้
มาคิว ชมพูจะคิวไอ้สีส้ม
ทำไมจุดนั้นเท่วะโดดจริงเหรอ
ชมพูลงท่อ คือไอ้ชมพูมันลงท่อเว้ย ไปเลยชมพู
โอ้ยพี่ไม่เป็น ไปลงดิ
เบอร์สอง
ลงไป
เบอร์สองห้ามตายนะครับเบอร์สอง
แล้วก็แหลกด้วยเดี๋ยวแป๊บนึง
เบอร์สองไม่ตายหรอกโอ้โหตรงนี้ลงเยอะว่ะคุณ
ไม่เยอะลงข้างนอก
พี่ไม่เป็น
กลัวอะไรอ่ะ
เกาะอะไรนะทำไมเป็นเหมือนโมเดลไม่สมบูรณ์อ๋อนี่
โดดใส่ดีตาตายก็เล่นใหม่
ลงสี่เอ้ยลงหนึ่งตี้ว่ะ
อืมหนึ่งตีเพื่อน
หนึ่งตี้ ลงปุ๊บเดือดเลยอ่ะ
ลงตรงนี้ก็ ลงไหนไม่รู้รอดหรือเปล่าไม่รู้
กูลง กูหาที่ลงแป๊บเอาแบบเอาแบบที่ safe safe นะ ไอ้เหี้ย safe safe มากเลยไอ้เหี้ยกูตกจากที่สูง
ได้ลูก
ทำไมลงมาเจอแต่สไน
เอาฮะ
เออลูกซองลูกซองเกมนี้ขยะถ้ามีถ้าเขามีต่อ
ลูกซองก็ลูกซอง กระเป๋าไป
กูไปละไม่อยู่ละ
ทำไมวะ
เตรียมเกิดวิ่ง
กูแล้วกูทำไงดี
โอ้โนหนึ่ง
แล้วขึ้นมาทำไม
กดวิ่งลงไป
เดี๋ยวมึงดูมึงดู เทคนิคกูเว้ยไม่มีวันตายเว้ย
ไหน กูเราวิ่งไปหามึงรอก่อนกูจะเอาปืนพกกูจะเอาปืนกลไปให้มึงเดี๋ยวเพิ่งทำอะไร
กองเกียร
ปืนกลกู
เจอแต่ไก่
ไม่ว่า
ใช้
เจอแต่ไก่ใช่ไหมครับ
เหลือแต่บ็อกเซอร์ไปไงอืม
ไอ้เหี้ย
กูไม่วันตายหรอกเว้ย
มึงนี่แบบ
ทำไมลูกซองเกมเนี่ยขยะ
พระเจ้าแท้อะ เออ มีปืนละกูไม่หย่องพวกมันละ เฮ้ยมันมันหายไปไหนหมดวะ
อ๋อแค่แมกกาซีนแค่นั้น
โอ
ไม่ไม่มีให้ยิงดิ
้ใคร ใครไปยิงเหี้ยบนหัวกูวะ เบอร์สามอย่าตายนะเบอร์สาม เออว่าแต่ใครว่าเบอร์สาม
มึงอะ
อ้าวกูเหรอ
<laughs>
เหี้ย เดี๋ยวสอยแบบเฮ้ยเฮ้ยใครใครยิงเหี้ยอะไรหลังกู
อือหือ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
ใครไปยิงอะไรหลังกูไม่รู้
ใครข้างนอก
อยู่ข้างนอกคนเดียวเนี่ย
ปืนไข่วะ
อี พูดใจ
ผมมีโคแปดผมมีโค
พอแปดให้เฟิร์สอะ
กูเจอแต่อะไรก็ไม่รู้
สี่
เก้าไปเลยอย่างนี้ก่อน
เจอหมวก
รอก่อน
ได้เก็บเสียงมา
ผมมาโคแปดให้แล้วผมมาโคแปดให้แล้ว
ใช่ปะกูลืมแล้วอ๋อย่อย่ออย่างนี้นี่โอเค
ย่อเฮ้ยกดกดหมอบไง
ย่อย่อย่อก็ดูปุ่มข้างๆดิ
กดปีปรับโหมด
เขา
เฮ้ยเฮ้ย
การยิงเนี่ย
ไม่สอนเขาไม่เขาไม่สอนทุกอย่างเลยผมมึงค่าเลย
อย่าเพิ่งเลย <laughs>
โอ้เล็งกดอันนี้กดค้างเพื่อเล็งโอเค
โอ้ยอย่าไปด่าเขาดิโอ
อ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยกูโดนก๊อกไอ้ยกูโดนคาเก้าแปด
เอ้ย
ใครใครทำ
มาใช้คาเก้าแปดใช้คาเก้าแปด
ก็มา อีดอกทอง
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูดาว
เออ
เออกดสอง เป่าสาม
เอาหมดมันอยู่แล้วไม่ไม่มาตาย
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลคุณ จัดการจัดการเพราะ
ใครใครยิง
กูจะเดทแล้ว บน กูกูไม่น่ากูไม่น่าโผล่หัวเลย พี่อยู่ในหอคอย
โอ้โห
กูว่าแล้ว
ไอ้เหี้ย พวก
ระวังฟิว
พี่
โอ้ my
เจน่าดู
อ่าไอหนูลงไหนไอหนู
หน้าข้างหน้าข้างหน้า
ไม่ไม่
ไอ้ไอ้ไอ้เขียวมาร์กไหนวะ ตรงนั้นเหรอ
เนี่ย
โดนถึงเหรอ
ปาล์มเหรอ
ตรงนั้น
นี่นี่
ถึงเหรอวะเออ
ไปมีใครยิงใครก็ยิงหน่อย
ได้เหรอ
ถึงไม่ถึงไม่ถึงไม่รู้แต่ไปทางนู้นก่อน
ไปไปโดดนะ
ตรงตรงตรง
ไปก็ไป
ตรงที่ตรงที่ผมมามันเป็นถ้ำ
ไป ไปเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
อ้าวโดนด้วยเหรอ
ในถ้ำเฮ้ยในในถ้ำในถ้ำมีของดีว่ะกูลืม
เออ
Three hours later.
เออนั่งกับนั่งรถกับกูนี่ไม่ต้องห่วงคุณเรื่องเรื่องแบบความปลอดภัย
ไปฟิล์มคนละหลังเลยฟิล์ม
ไป
เออ
ได้ไหนนะพี่
เจอ เอ เค อ่ะควรเล่นดีไหมวะ
โทษ
แล้วแต่ถ้าเจอ
โทษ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 โอ้ยรถไม่ได้เล่นนานรถเบรกยาก ไอ้สัส
ทำเจออะไรวะ
ใครยิงกู
ฮัลโหลเฟิร์สโดนเฮ้ยน้องฟิล์มน้องฟิล์มดูหน่อย
ตายหมดเลย
ดูหน่อยดูหน่อยเฟิร์สเฟิร์สโดนเล็งเฟิร์สโดนเล็ง
ตาย
หรือเมื่อกี้ฟิล์มวะ
ตายหมดเลย
แว่
ฟิล์มแน่เลยว่ะ
ไม่มีเฮียเลย
ทำไรพี่
ไม่
ตายหมดเลย
ไม่ได้ยินเฮียเลย
ที่ได้ยินเสียงปืนเมื่อกี้
เฮ้ยเบอร์สามมันทำอะไรวะ
เฉียวข้างหู
แต่ผมไม่ได้ยิน
ก็ดีแล้ว
เอามีดลงไป ไม่ใช่เจอแต่ลูกซองอ่ะ
เออใช้เก้าเหรอ
เอามาทำไมลูกซองเนี่ย
เออใช่
พี่บาสขึ้นมา
อะไรขึ้นไร
เอียดเอียด
เออน้องพูนมาแล้วเดี๋ยวมันมีกี่ที่นั่งอ่ะ
เออหก
เออนี่ไงเนี่ยเรานั่งตีเราเลย
ไม่เรารับตีอื่นมาด้วยก็ได้นะ
ไม่เอาอ่ะอย่ารับมาเลยดีกว่าไม่งั้นเราอาจจะตายฟรีก็ได้ไอ้พูน
ไปกับพี่เสื้อเดียวใครยิงอะไรวะ
เออไป พี่บอกแล้วเองเองอยู่พี่เว้ยเองปลอดภัยหมดอะฟิล์ม
พี่บอ
ขับรถชนกู
ส
อ๋อปลอดภัยตามเมื่อกี้อะไรวะ
เนี่ย ไอ้เหี้ย
อุ้ย
ไม่ แป๊บนึงนะผมขอ
ขับรถชนกูดิ
ผมขอ รีบรีบไปเก็บของก่อนรีบไปฟาร์มของก่อน
ตั้งแต่พ่อเข้าห้างแล้ว
ไปกูโอ้ยดิฟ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  โอ้ย
เก็บมาไหมวะ ใครขับไล่มา
เงนดับเครื่องชนแล้วนะเออเอ้ยเจอ
เฮ้ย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 
เจอ เอ้ย
อะไรวะ
ฟิว ฟิวฟิวเฟิร์ส ตรงนี้เจอแจ็คพอตเฉย
ใครยิงอะไรวะ
มากี่คนเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ย
ยิงกันมันเลย
ไปขับรถแล้วมาน้องฟิล์มน้องฟิล์มน้องฟิล์มขึ้นรถพี่มาขึ้นรถพี่มา
ไม่ให้ผมขับถึงจะปลอดภัยไม่รอเล่น
ไปไปไป
ไปไป เป็นไงเป็นไง ทำอะไร อะแค่นี้ เละแน่
เฮ้ยไปเดินไปเดินน้องฟิล์มน้องฟิล์มเดี๋ยวเราเราเดี๋ยวเพิ่งเก็บอะไรเรารอพวกนั้นมาก่อนเรารอพวกนั้น
เก็บไอ้นี่นะ
เดี๋ยวเพิ่งทำอะไรเดี๋ยวเพิ่งเก็บอะไร
ไปที่ผม mark เลยพี่ใช่
โอเค
รอไงรอ
ไอ้กระป๋องสีฟ้าฟ้าขอได้ไหม
แล้วแต่
เก็บโล่ไว้แล้ว
เวลาเรา
เฮ้ยนี่ไงเนี่ยจะน้ำมันรถเนี่ยน้ำมันรถเนี่ย
พี่พี่เฟิร์สพี่
เดี๋ยวไป
เออเออนี่นี่
เฟิร์สเร็วพี่เฟิร์สเร็วพี่ก่อนเราโดนโดทำไป
เดี๋ยว เออใจเย็นใจเย็นกูจะเอาน้ำมันรถเติมให้ฮัลโหล
เอาเอาเอาขอขอปืนหน่อยดิกระบอกนึงก็ดี
อันนี้ปะ
ตรงนี้ตรงนี้ไปไหนพูน
ใครยิงอะไร
อ๋อ
เข้ามันมันเข้า
ข้างหลังวะ
อ๋ออ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนคน มา
หลบก่อนหลบ
มาเลย ฮึบ ไปไหนมึงคิดเหรอว่าเออตาย
โอ้ยมันอยู่ดีมันจะมาซ้ำกูแล้วเพื่อน
ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
เดี๋ยวตี
อ่ะพูนพูนจอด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 
มาบ้านหลังนี้
เออกูว่าแล้วเว้ยไอ้บาสแม่งบ้าเลยไอ้เหี้ยรู้ว่ารถจะมาไม่ไม่ก็มายืนขวางเออ
ไม่ได้ยืนขวางกูกำลังจะลงเอ้ยใครมันยิงวะ
เรื่องมึงแล้ว
เอกบาลกูดี
เฮ้ยมีคนมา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  เออเฮ้ยมามาดึงกูก่อนเร็วก่อนที่กูจะหมด
อะไรดึงก็ดึง นะ
กูไอ้นี่ไงกูคนแปลกไงเห็นรถแล้ววิ่งเข้าชนอ่ะ เอ้ยไม่ใช่นะไอ้เหี้ย กูตาย เฮ้ยใครมันเก็บกล่องฟ้าเอ้ยใครมันเก็บยาฟ้ากูไปวะ
อ้าวผมเก็บไม่เจอพี่บอกผมเก็บ
มามามาไอ้
ผม
ไอ้เกาะเกาะไอ้กล่องไหน
ผมบอก อ๋ออ๋อตรงนี้ ตามพี่บาสไปเนี่ยเผื่อของดี
ไม่มีหรอกโอ้โห
อืม
ตอนแรก
ทำ
ก็เอาขบสามเด้อ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
รู้แล้วรู้แล้ว
มีตีมีมีตีอื่นมีความคิดเดียวกับเราด้วย
อาจจะวอดอ่ะนั้นอาจจะวอดมีโอกาส
นึกว่าใคร
ไม่เป็นไรวงเบาอยู่
ฮัลโหลบอยอ้าวตายแล้ว
เดี๋ยวเราขับเดี๋ยวเราขับรถออกไปก็ได้
ไม่ไม่ค่อยถนัด
เฮ้ยโมโลทอฟ
ถ้ำจะมาถึงเราเราแต่ไม่
วงจะมาแล้วเรากลัวที่ไหนล่ะ
รีบฟาร์มรีบฟาร์มรีบไป
เราไม่กลัวฮะ
เอ๊ะไม่เป็นไรวงแรกเบา
เดินวงนี้วงสุดท้ายอาจจะอยู่ปะล่ะ
ไม่อยู่ไม่อยู่วงสุดท้ายวงสุดท้ายใครจะไปอยู่ให้ตายวะเฮ้ยเดี๋ยวกูเล่นคาเก้าแปดนะ
แล้วแต่เห็นว่าพี่พี่แม่นนี่พี่เล่นเขาเคาน์เตอร์บล็อกหน่อยบ่อย
ไม่เกี่ยว
เออบาสแม่นสุดในทีมแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยใครมา
ใครยิงแล้ววะ
วง
วงมาแล้ว
กลับ
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีรถอยู่รถตรงไหนวะเฮ้ยรถรถพวกมึงจอดไว้ตรงไหน
ครับ ตรงนี้ทางนี้ทางนี้
ไม่ไม่เอาเอารถรถมึงจอดไว้ตรงนู้นเหรอ
อะไรวงเบาจะตาย
เบาเว้ยแต่มึงแต่
แรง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 
เบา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 
ไม่ไม่ไม่
ถ้าเบาเลือดกูต้องไม่ลดนี่แรงแรง
เลือดกูลดว่ะไม่ได้ลดเพราะอะไรนะลดเพราะกูโดนยิงเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ใช่รถกูเพราะกูโดนรถชนเนี่ยฮัลโหลน้ำมันเฮ้ยฮัลโหลน้ำมันใครจะหมดฮัลโหลน้องฟิล์มไปไหน
อ้าว อ้าวอ้าวอย่าจอดรถตรงนี้เหรอ
เฮ้ยเร็วเฮ้ยอย่าทิ้งกูไปดิ
ยิงยิงล้อรถ
<laughs> ช้าช้าไอ้เหี้ยช้าช้า
ว่าจะไปเอารถตรงนู้นปื้มชนไม่
ต้องมีคนรอเข้าวง
โดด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 
มาดิ
ยารัวๆ
อ้าว
เฮ้ยกดเลขอะไรปั๊มยาวะ
อ่าไม่ห้าก็สี่เนี่ย
เดี๋ยวยิงดิกูเสียวไอ้สัส
แท็บด้วยแท็บแท็บก็ได้พี่วัด
<laughs>
ห้าไม่ห้าก็สี่เนี่ยแหละปั๊มยา
อย่าให้พี่เฟิร์สขับรถสะเทือนดิพี่ขับบนถนนธรรมดาก่อนพี่เฟิร์ส
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะปั๊มยา
กูปั๊มยาไม่ได้
นี่ไง เนี่ยกูขับบนถนนธรรมดาให้แล้วเนี่ย
<laughs> นี่เล่นนี่เล่นมากี่วันแล้วถึงถึงไม่รู้วิธีปั๊มยา
เออกูจะตายอะโหล กูจะตายแล้ว
พี่เฟิร์ส เดี๋ยวยาเข้าเส้นเลือดแดงผมไม่เอา
พี่บาสก็พี่บาสก็เอออะไรวะพันเออความยา
มึงเห็นเลือดกูไหมเนี่ย เห็นมึงเห็นเลือดกูไหม
เร็วเร็วเร็ว
นี่ไอ้กูขับทางธรรมดาให้แล้วมึงเรื่องมากกันยังวะเดี๋ยวกูพาชนเลย
เออ แล้ว แล้วแล้วแม่งพาออกนอกวงเลยนะโอเคโอเคโอเคมาสู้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 
ไม่พี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส
เข้าวง
ลุยลุยทางลุยทางวิบากเลยพี่เฟิร์ส
วิบากมาเลยเฟิร์สวิบากเลย
เอ๊ะลุยทางเลยนะ
เออเออเออดูเลยกูสงสาร
รอละ
ไปลุย
เลือดมึง
เอ
ป่าอยู่
ป๊อป
เออเออบาส
เฮ้ยจะถึงแล้ว ถึงจะถึงแล้วจะถึงวงแล้วนิดเดียว
เฟิร์สตรงไปพี่ผมเชื่อพี่
นิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว
เออ
หาย คนขับรถตาย เดี๋ยวนะ อย่าอย่าเพิ่ง
โคตรเหี้ยเลย
ปั๊มยาก่อน
กูบอกแล้ว วงมันแรง
ไอ้เหี้ยใครมันยิงหลังกูวะ
ไม่บอก
อุ้ยมีคนยิง
ใครมันยิงหลังกู
ว่าแล้วเรียบร้อยโดนดักวง
ที่โดน
เรียบร้อย
ยิงยิงยิงล้างแค้นหน่อยยิงล้างแค้นกูหน่อยยิงล้างแค้นกูหน่อยข้างหลังอ่ะข้างหลังยิงยิงล้างแค้นกูหน่อย
หนี
อย่าปล่อยกูตายเปล่า
เอากดกดอะไรเพื่อดูคนถัดไปวะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไงเอ้าเออน่าจะเออ ไอเนี่ยมันเห็นมันเห็นปุ่มไอนี่ไหม ปุ่มที่อยู่ข้าง N ของ Home อ่ะ มันจะเปลี่ยน
อ๋อ
ใช่
แล้วพี่ฟิล์มแล้วพี่
เออขึ้นแล้ว
ดับเครื่อง
Here come that bullshit water. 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 Watch him rollin', watch him go, watch him rollin', watch him.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รถแคมป์รถแคมป์
Bye, have a great time.
อ้าวคุณ เอฟ เอ อาร์ เค เรียบร้อย
รถเท่กัน
น้องโทรมาเหรอ
พี่รถเท่มากเลยรถ
ถัดไปวะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไงเอ้าเออน่าจะเออ ไอเนี่ยมันเห็นมันเห็นปุ่มไอนี่ไหม ปุ่มที่อยู่ข้าง N ของ Home อ่ะ